楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
คุณฟูจิครับ ไปกันยังครับ
ครับ อ่ะแต่ยังไงต้องล็อกกุญแจก่อนนะครับ
ผมล็อกแล้วครับ
เดี๋ยวผมไปเช็คนะครับ
เชื่อผมสิครับ
เช็ค
อันนี้ภาษาญี่ปุ่น เชื่อผมนี่พูดว่าไงครับ
เชื่อผมนะครับภาษาญี่ปุ่นพูดว่าชินจิรุ
ชินจู
ชินจิรุ
แปลว่าเชื่อ
แปลว่าเชื่อครับ ถ้าพูดว่าเชื่อผมสิให้พูดว่า僕を信じてください
บอกคุโอจิน
信じてください
คุดาไซงั้นคุณฟูจิครับบอกคุโอจินเตะคุดาไซ
อ๋อครับ
เชื่อผมนะครับ
โอเคครับ เชื่อ信じる信じるเชื่อผมสิ僕を信じてください僕を信じてください
งั้นไปกันดีกว่าครับ
นะครับ คุณแบงค์
ครับ
ขนาดคุณแบงค์ไม่เชื่อตัวคุณเองเลยแล้วผมจะเชื่อคุณแบงค์ได้ยังไงครับ
ขอโทษครับ แต่คราวนี้ล็อกแล้วจริงๆครับ ไปกันดีกว่าครับ
อ๋อครับ ครับ 楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น TLS